ครับจากคลิปที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงสิ่งที่ควรรู้เบื้องต้นก่อนที่จะเทรด DW ไปแล้วในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการค้นหาข้อมูลของ DW อย่างที่เรารู้กันแล้วนะครับว่าราคาของ DW เนี่ย มันจะอ้างอิงมาจากราคาของหุ้นอ้างอิงดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการเลือก DW ได้เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลยก็คือเราจะต้องเลือกหุ้นที่เราคิดจะเล่นให้ได้ก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักลงทุนอาจจะมีคำถามว่า เราจะใช้วิธีไหนในการที่จะ เลือกหุ้นให้ได้ซึ่งตรงนี้ผมบอกได้เลยว่ามันไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเพราะว่าแนวทางการเลือกหุ้นของนักลงทุนแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะใช้การวิเคราะห์ทางพื้นฐานบางคนอาจจะใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิคบางคนก็ใช้วิธีติดตามข่าวสารวิเคราะห์ข่าวสารที่ออกมาบนหุ้นตัวนั้นนะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะใช้หลายๆวิธีผสมผสานกันไปนอกจากนั้นถ้าเกิดว่าคนที่ไม่คิดจะเล่นหุ้นรายตัวแต่คิดที่จะเล่น Set 50 DW เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องลงรายละเอียดถึงขนาดที่จะวิเคราะห์หุ้นรายตัวขนาดนั้นแต่ก็ต้องสามารถที่จะวิเคราะห์ทิศทางของภาพรวมตลาดได้ว่าตอนนั้นเนี่ยภาพรวมของตลาดกำลังจะไปในทิศทางขาขึ้นหรือว่ากำลังจะไปในทิศทางขาลงเมื่อเราได้ใช้ทุกวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยในการวิเคราะห์หุ้นแล้วเราจะต้องตอบคำถามให้ได้3ข้อเพื่อนำไปสู่การเลือก DW ข้อแรกเลยก็คือ 1. หุ้นที่เราสนใจเนี่ยคือตัวอะไร ข้อ 2 เราจะต้องมองทิศทางให้ออกว่า หุ้นที่เราสนใจนั้นน่ะ มันจะมีทิศทางเป็นขาขึ้นหรือว่ามีทิศทางเป็นขาลงเพราะอะไรครับที่ต้องมองให้ออกเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเรามองว่าหุ้นจะขึ้น เราก็ต้องไปเลือกดู call DW ถ้าเกิดว่าเรามองว่าหุ้นจะลงเราก็ต้องไปเลือกดู put DW และอย่างสุดท้ายที่เราจะต้องตอบให้ได้ก็คือ เราจะต้องบอกระยะเวลาที่เราต้องการจะเล่นหุ้นแม่ตัวนั้นให้ได้ว่าเรามีมุมมองต่อหุ้นแม่ตัวนั้นเนี่ยเป็นระยะเวลาขนาดไหนเพื่อที่ว่าเราจะได้เลือก DW ที่อายุคงเหลือเนี่ยสอดคล้องกันกับมุมมองที่เรามีต่อหุ้นแม่นะครับ เมื่อเราเลือกหุ้นอ้างอิงที่จะเล่นได้แล้วเนี่ย ต่อไปเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเลือก DW เราจะมาทำไปพร้อมๆกันโดยเราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ www.thaidw.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของค่าย Macquarie ผู้ออก DW หมายเลข 28 ครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ให้เราดูที่แถบด้านบน จะเห็นคำว่าเครื่องมือ DW ถ้าเราเลื่อนเคอร์เซอร์ไปวางเอาไว้ตรงนั้นนะครับ ก็จะมี drop down เมนูลงมาให้เราเลือก ให้เรากดเข้าไปที่คำว่าค้นหา DW ทีนี้เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็น list รายชื่อ DW ที่ออกโดยค่าย Macquarie หรือว่าผู้ออกหมายเลข 28 ทุกตัวนะครับ หากใครที่ชอบเล่น DW ของค่าย Macquarie หรือว่าสนใจ DW ของค่าย Macquarie อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะดูข้อมูลของ DW รายตัวได้จากตรงนี้เลย แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ย ตอนนี้นะครับ ในหัวเราเนี่ยว่างเปล่า เราต้องการที่จะดู DW ของผู้ออกทุกค่าย ไม่เพียงเฉพาะแต่ค่าย Macquarie เพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบว่าตัวไหนน่าสนใจ เราจะทำยังไง ที่ด้านบนของหน้านี้นะครับ เหนือรายชื่อ DW เนี่ย เราจะเห็นว่ามี drop down เมนูหลาย ๆ ช่องเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดเงื่อนไขในการค้นหา DW ได้ตามที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกสินทรัพย์อ้างอิง การเลือกให้แสดง call หรือว่า put DW และก็อื่น ๆ รวมถึงการเลือกแสดงข้อมูล DW ของผู้ออกค่ายต่าง ๆ ด้วย ผมสมมุติว่าหุ้นที่เราดูเอาไว้ก็คือหุ้นปตท. เราต้องการค้นหา DW บนหุ้นปตท.ทุกตัวที่ออกโดยผู้ออกทุกค่าย ก็ให้เราไปที่ drop down เมนูกล่องซ้ายบนสุดนะครับที่เขียนว่า all underlying แล้วก็คลิกลงไป หน้าจอก็จะแสดงแถบเลื่อน ให้เราเลือกชื่อหุ้น ก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ลงมาที่หุ้นปตท. แล้วก็กด จากนั้นเนี่ยก็ให้เราไปกดที่ปุ่ม Submit ที่อยู่ด้านขวาล่าง เมื่อเรากดลงไปแล้วเนี่ยหน้าจอก็จะแสดงรายชื่อ DW บนหุ้นปตท.ให้เราได้เห็น แต่ทีนี้เนี่ยไหนบอกว่าหน้าจอจะสามารถแสดงรายชื่อ DW ได้ทุกค่าย ทำไมถึงมีแต่ของค่าย 28 ล่ะ ถ้าหากเราต้องการให้หน้าจอแสดง DW ที่ออกโดยค่ายผู้ออกทุกค่ายเนี่ย ก็ให้เรากลับไปที่ drop down เมนูด้านบนนะครับ เหนือปุ่ม Submit เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีเขียนคำว่า MacQ หรือว่า Macquarie ถ้าเรากดลงไปที่ช่องนั้นเนี่ย แล้วก็ไปคลิกใน checkbox หน้าคำว่า All Issuers เราก็จะเห็นว่ามันจะมีเครื่องหมายถูกอยู่หน้ารายชื่อผู้ออกทุกราย เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรามากดที่ปุ่ม Submit อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้หน้าจอก็จะแสดงข้อมูลที่เราต้องการแล้ว ก็คือรายชื่อ DW บนหุ้นปตท.ที่ออกโดยผู้ออกทุกรายนะครับ โดยในหน้าจอเนี่ยจะแสดงรายชื่อ DW ของค่าย Macquarie ไว้ข้างบนสุด แล้วก็ค่ายที่เหลือเนี่ยก็จะไล่เรียงกันลงไป ทีนี้เราอาจจะรู้สึกว่ามันยังปะปนกัน มีทั้ง Call DW มีทั้ง Put DW ตรงนี้เราก็ยังสามารถที่จะใส่เงื่อนไขให้หน้าจอเนี่ยแสดงเฉพาะ Call หรือว่า Put DW ก็ได้ โดยกลับมาที่ drop down เมนูด้านบน ตรงช่องที่เขียนว่า call slash put สมมุติว่าถ้าเรามองว่าหุ้นปตท.เนี่ยจะปรับตัวขึ้น และเราต้องการที่จะเล่น call DW เราก็สามารถให้หน้าจอเนี่ยเลือกแสดงเฉพาะ call DW อย่างเดียวก็ได้ เมื่อเรากดไปแล้วก็ไปกดที่ปุ่ม submit อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ล่ะครับพอเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเห็นเลยว่า หน้าจอตอนนี้จะแสดงรายชื่อ DW บนหุ้นปตท.เฉพาะประเภท call ที่ออกโดยผู้ออกทุกค่ายให้เราได้เห็น พอเรามีข้อมูลตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะง่ายสำหรับเราละในการที่จะเปรียบเทียบ DW แล้วก็เลือก DW ตัวที่เราต้องการ